สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ on air แล้วนะคะสำหรับรักเธอเพียงผู้เดียวค่ะ Men in Love นะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณหูอี้เทียนแล้วก็คุณเหลียงเจี๋ยค่ะ ก็ใครคิดถึงคุณเหลียงเจี๋ยนะคะ มาแล้วผลงานทางด้านละครค่ะ หายไปพักหนึ่งเลยนะคะ ส่วนคุณหูอี้เทียนนั้นพวกเราเพิ่งดูจีน costume โบราณเรื่องฮัวจือบุปผากลางไพจบไปนะคะ ก็ถือได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยค่ะ หลังจากที่ on air ไปเมื่อวันที่ 3 นะคะ พฤษภาคมที่ผ่านมาเรตติ้งของ International ขึ้นแล้วนะคะ 8.2 ค่ะ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีทีเดียวนะคะ หวานก็ได้ดูไปเช่นเดียวกันอ๋อเพื่อนๆสามารถจะดูได้ผ่าน 2 แอปพลิเคชันเลยนะคะ ก็คือ iQIYI แล้วก็ Tencent Video ค่ะ นั่นก็คือ WeTV นะคะ ก็สำหรับรักเธอเพียงผู้เดียวชื่อไทย โอ้โหค่ะ บอกแนวอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นรักโรแมนติกแสนหวานค่ะ แล้วพอได้ดูเนี่ยหวานว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีอยู่ <laughs> กลิ่นอายของความเป็นซีรีส์เกาหลีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะถูกใจแบบถึง 2 อย่างเลยนะคะ double เลยค่ะกับคนไทยนะคะ เพราะว่ามีทั้งกลิ่นอายของความเป็นจีน แล้วก็กลิ่นอายของเกาหลีด้วยนะคะ หลายท่านอาจจะอยากรู้เจ้าภาพหลักเป็น Tencent Video นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะหาดูกันได้ที่ WeTV Thailand นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ขนดารากันมานะคะ เรียกได้ว่าวัยใสๆ <laughs> วัยใสๆวัยทำงานค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวนะคะของ 4 คน 4 คู่ด้วยกันนะคะ ชายหนุ่ม 4 คนแล้วก็หญิงสาว 4 คนค่ะ แต่ว่าในเนื้อหาหลักก็คือความรักของพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องนี้ดูสบายๆแล้วกันไม่ต้องไปยึดถือเนื้อหาสาระนะคะ ดูแล้วสบายใจดูแล้วเหมือนกับเราทานอะไรดีนะ <laughs> ไม่ถึงขนาดทุเรียนนะคะ ทุเรียนมันจะหนักไป ทานอะไรดีอ่ะใสๆเย็นๆน่ะเรื่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับความบันเทิงไม่ต้องคิดอะไรมากเพลินๆไปนะคะ มีความคล้ายคลึงกับละครเกาหลีเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าเพื่อนๆเคยดู A Gentleman's Dignity นะคะ เรื่องนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะในเรื่องของเนื้อหาหลักแล้วก็การตั้งค่าของตัวละครพระเอกนางเอกนะคะ ซึ่งในตอนที่ออกฉาย on air ของซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะคะ ก็มีเรตติ้งผู้ชมสูงด้วย คะแนนโต้ป่านบนประเทศจีนนะคะ ก็ 8.2 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรื่องนั้นนะคะได้แบบของซีรีส์เกาหลีได้เรตติ้งที่ดีจากผู้ชมเนี่ย ก็เรื่องนี้ก็น่าจะได้เช่นเดียวกัน แล้วน่าจะได้เพิ่มอีกนะคะ <laughs> น่าจะได้เพิ่มจาก 8.2 ด้วยซ้ำไปนะคะ สาเหตุหลักเลยนะคะ ก็คือเรื่องนี้มันจะไม่มีมลพิษเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเรื่องราวนะคะของ ของแบบผู้ชายที่แบบโอ๊ยตายแล้วมีรักแรกพบนะคะ ส่วนผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เคยมีอดีตแบบโดนปฏิเสธเรื่องราวของความรักก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะรักอีกต่อไปนะคะ เป็นแบบเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรแบบนี้ค่ะ พระเอกก็ต้องมีความอดทนเนาะก็ต้องแบบดีไปเรื่อยๆ ค่อยๆ อบอุ่นหัวใจของฝ่ายหญิงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นแนวแบบตายแล้ว <laughs> แนวหวานเย็นสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบความรักที่มีฉากแบบจีบกันฉากน่ารักน่ารักอยู่อย่างหนาแน่นเลย ก็อย่างที่หวานบอกว่ามันมีหลายคู่นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าในส่วนของละครโทรทัศน์ก็จะมาครบทั้ง 4 คู่ เพราะว่าแต่ละคู่มันก็จะทำให้เรารู้สึกถึงความรักนะคะที่เราอาจจะเคยเห็นสาเหตุของการตกหลุมรักกันแบบนี้มาก่อนแล้ว หรือว่าอาจจะได้เห็นนะคะ วิธีการจีบแล้วก็วิธีการที่เกิดความรักแบบไม่คาดคิดของบางคู่ขึ้นมานะคะก็พอมันเหมือนกันมากๆขนาดนี้นะคะ ระหว่างซีรีส์จีนเรื่องนี้กับเรื่องของซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็ <laughs> มีชาวเน็ตบางกลุ่มก็บอกว่าเอ๊ะมีการก๊อปปี้มาไหมมีการคัดลอกมาไหมนะคะ แต่ณจุดนี้หวานดูแล้วมันก็มีแค่แบบเป็นบางส่วนเท่านั้นไม่ใช่แบบคัดลอกมาทั้งแผงเลยไม่ใช่นะคะ มันจะมีเป็นบางฉากเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ในการตัดต่อตัวอย่างนะคะ ก็ไม่ได้มีการแจ้งว่ามันเป็นซีรีส์แนวรีเมคมาจากเกาหลีอะไรก็ไม่ได้มีการบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางฉากถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ทางบล็อกเกอร์อ่ะนี่ทางบล็อกเกอร์บ้างนะคะ เขาก็มีการพูดคุยกันว่าเรื่องนี้น่าจะมีการซื้อลิขสิทธิ์ของละครเกาหลีที่เกี่ยวข้องก็คือ A Gentleman's Dignity มาแล้วนะคะ เพราะว่าก็ถึงแม้ว่าจะมีการเหมือนกันประมาณ 2 ฉาก 3 ฉากอะไรแบบนี้ แต่ถ้ามันเหมือนกันก็อาจจะโดน sue ได้ ก็คืออาจจะโดนฟ้องได้นะคะ ถ้าเกิดเขาก็มาจ้องอยู่ <laughs> ถ้าทางเกาหลีก็มาดูอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ากฎหมายแล้วก็ละครของเกาหลีแบบเนี้ยเขารักษาสิทธิ์ค่อนข้างจะเข้มข้นค่ะ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายบล็อกเกอร์ของจีนก็มีการบอกว่าเออเรื่องนี้ก็น่าจะมีการติดต่อมาแล้วล่ะนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือซื้อลิขสิทธิ์ของละครเกาหลีที่เกี่ยวข้องมาด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีการพูดคุยของชาวเน็ตนะคะ ประมาณว่าก็ดูแล้วก็เพลินดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าดูถูกดูแคลนละครโทรทัศน์ที่มีพระเอกกับนางเอกเพียงแค่ตกหลุมรักกันในที่ทำงานโดยค่อนข้างจะเร็วอะไรแบบนี้ ก็คือมันเป็นอะไรที่ขายได้ในตลาดนะคะ เพราะว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ดูแล้วเปิดตัวมาก็ชอบกันมากๆเลยนะคะ แน่นอนว่าไอซีรีส์แนวเนี้ยแนวรักหวานๆโรแมนติกส่วนใหญ่แล้วผู้ชมที่เป็นผู้หญิงก็จะ <laughs> ดูก่อนน่ะคือผู้ชายอาจจะยังไม่เลือกดูเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงนะคะ ก็เราก็จะดูไปเรื่อยๆ ส่วนท่านที่แบบอยากจะผ่อนคลายอารมณ์นะคะ สมองไม่ต้องคิดอะไรเพลินๆนะคะ เหมือนกับเราดื่มอะไรเย็นๆหวานๆเข้าไปนะคะ ก็ดูเรื่องนี้ <laughs> ดูเรื่องนี้ได้เลยนะคะ เปิดตัวมาสำหรับเรื่องนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นสภาพแวดล้อมของการทำงานของคนหนุ่มสาวค่ะ ก็พระเอกกับนางเอกนะคะ ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร เพราะว่าฐานะดีกันทั้งคู่เลยนะคะ ก็บอกแล้วเรื่องนี้ไม่ค่อยมีดราม่าอะไรเลยนะคะ มีแค่เรื่องของหัวใจนะคะ กันล้วนๆเลย แล้วก็เอ๊ะจะมีความมั่นใจในกันและกันได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกกับนางเอกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและก็เสื้อผ้านะคะ เขาทั้งคู่ก็มีจิตใจที่ดี แต่ว่ามันก็มีปมชีวิตที่เป็นความโศกเศร้าที่รบกวนใจพวกเขานะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะก็ set up แบบตัวของพระเอกก็อายุประมาณ 30 แล้วนะคะ แล้วก็นางเอกของพวกเราก็นี่แหละค่ะ เข้าใกล้เส้น 30 ขึ้น คือเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ เป็นคนรุ่นใหม่ของจีนที่แบบไม่ได้เน้นเรื่องการแต่งงานตั้งแต่อายุ 20 อะไรแบบนี้ค่ะ พวกเขานั้นมองหาความรักความมั่นคงในชีวิตนะคะ พอคนเราพออายุ 30 เนี่ยก็มักจะเริ่มตั้งตัวได้กันแล้วเนาะเราก็มีงานที่ดีแล้วก็เก็บเงินเก็บทองนะคะ มีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ค่ะ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือความรักนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้เราถึงได้พบว่าพระเอกกับนางเอกนั้นพวกเขาก็จะตกหลุมรักกันในวัยที่สมควรนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้มันมี 40 ตอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าจะ รากยาวในช่วงท้ายๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันว่าไอ้มุมที่มันหักเหในเรื่องของความรักเนี่ยก็น่าจะมี ถ้าไม่มีมันคงลากไม่ถึง 40 ตอนนะคะ เพราะว่าแนวแบบรักโรแมนติกเนี่ยจริงๆแล้วมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลย เอาง่ายๆค่ะทำให้เราแบบดูแบบเพลินๆไปเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของละครค่ะนางเอกของพวกเรานั้นเป็นครูนะคะ เป็นครูที่ฟิตเนสนั่นเอง แล้วก็พระเอกของพวกเรานะคะ ก็เหมือนกับเป็นบรรณาธิการเป็นผู้บริหารของนิตยสารนะคะ ทีนี้ทั้งสองคนค่ะก็ค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆแบบได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็แบบพระเอกของพวกเราก็รู้สึกชอบจังเลย แล้วคนสองคนนี้ก็เหมือนกับแบบยังไงดีล่ะ <laughs> คือสามารถที่จะมองหน้ากันได้ แล้วก็ได้เจอแบบทำอะไรร่วมกัน คือคนเราถ้าเป็นเนื้อคู่กันมันจะมีเหตุอะไรก็ตามให้เราได้เจอกันบ่อยๆแล้วที่สำคัญนะคะ เรื่องนี้คือพระเอกของพวกเราตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกเห็นค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นพระเอกของพวกเรานะคะ ที่ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง <laughs> ที่ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะ แล้วทีนี้นางเอกไม่ได้มองไม่ได้มีสายตามองพระเอกก่อนนะคะ ในช่วงตอนเริ่มต้นของเรื่องนางเอกของพวกเรานะคะ ชอบพี่น้องของพระเอกค่ะ ชอบอีกคนหนึ่งนะคะ <laughs> เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบน่าสนใจเนาะว่าจะเยอะค่อยๆเอาสายตามามองพระเอกของพวกเราตอนไหนนะคะ ซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ ก็แน่นอนว่า ทางด้านของ พี่น้องของพระเอกนั้นไปชอบเพื่อนสนิทของพระเอกอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นรักแบบวนๆก่อนนะคะกลมๆค่ะซึ่งทุกอย่างก็จะต้องมีการหักมุมแล้วก็มีการพลิกผันอย่างแน่นอนเพราะว่าเริ่มต้นมามันยังผิดคู่ผิดฝาอยู่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะจบดี happy มากๆค่ะยังไงยังไงพระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะก็ได้อยู่ร่วมกันแต่งงานกันมีครอบครัวกันในที่สุดแล้วนะคะในช่วงตอนเริ่มเรื่องของซีรีส์นะคะมันก็มีไฮไลท์ที่น่าประทับใจค่ะอย่างฉากที่น่าสนใจก็เช่นตอนที่พระเอกกับนางเอกพบกันครั้งแรกนะคะเสื้อสเวตเตอร์ของนางเอกนั้นก็จะห้อยอยู่บนตัวของพระเอกค่ะและเสื้อสเวตเตอร์นั้นก็จะค่อยๆเริ่มจะหลุดออกนะคะพวกเขาทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าถูกดึงเข้ามาแบบในอยู่ภายในด้ายสีแดงเป็นจำนวนมากเลยนะคะซึ่งมันโคตรจะโรแมนติกเลยนะคะทั้งฉากทั้งสีทั้งแสงทั้งภาพที่ออกมานะคะก็สามารถดึงดูดผู้ชมนะคะผู้หญิงอย่างหวานได้ <laughs> มันก็มีความโรแมนติกนะคะแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์แนวแบบผู้หญิงชอบอยู่แล้วนะคะมันทำให้แบบแต่ละมีจินตนาการมีความเพ้อฝันนะคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็ดีมากๆเลยค่ะฉากนี้นะคะนางเอกนั้นพบว่าเพื่อนสนิทของเธอนะคะกำลังจูบอยู่กับแหมผู้ชายที่นางเอกนั้นแอบชอบอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยนางเอกของพวกเราเนี่ยก็คือเศร้าตั้งแต่ยังไม่ได้แสดงความรู้สึกของตนให้กับคนที่ตัวเองแอบชอบอยู่เลยนะคะทีนี้พอนางเอกของพวกเรารู้สึกเศร้านะคะก็เลยไปดื่มที่บาร์ค่ะโดยที่ตัวเองนั้นนะคะมีความทดท้อในใจว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยไม่มีเสน่ห์เลยอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งในเวลานี้ค่ะไอ้ฉากเนี้ยตอนนางเอกก็กำลังดื่มๆอยู่ก็ไปสบตากับชายคนหนึ่งนะคะนี่ชายคนนั้นก็วิ่งมานะคะวิ่งเข้ามาที่แบบมาหานางเอกเลยนะคะอยากจะมาดื่มกับนางเอกทันทีเลยซึ่งนางเอกของเราก็ดีใจมากจนคิดว่าอุ้ยตายแล้วฉันก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะคะแต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าผู้ชายคนนี้ก็บอกนางเอกว่าตายแล้วเขาอะเป็นนักเรียนของเธอนั่นเองค่ะแล้วก็เคยเรียนนะคะไอ้วิชาที่เธอนั้นสอนอยู่แล้วนะคะโอ้ยตายแล้ว <laughs> นี่นางเอกของพวกเรานะคะก็รู้สึกว่าอายจังเลยนะคะมาเจอลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเจออดีตลูกศิษย์เขานะคะฉากนี้ก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะผ่อนคลายความตึงเครียดได้ดีมากๆเลยนะคะท่านใดอยากแบบโหหัวโล่งสบายๆเหมือนกับเราลอยอยู่นะคะสายลมพัดผ่านนะคะ <laughs> สายลมพัดผ่านนะคะดื่มแล้วก็ทานไอหวานเย็นปิงซูอะไรอยู่นะคะก็ดูเรื่องนี้ค่ะสำหรับชื่อเรื่องก็หวานมากๆเลยนะคะนั่นก็คือรักเธอเพียงผู้เดียวค่ะชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Men in Love นะคะต้องใช้ Men M-E-N เพราะว่ามีถึง4ผู้ชายด้วยกันในเรื่องนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ